โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Action and Stuff 1.3 นะครับผม ซึ่งอย่างแรกที่มันอัปเดตมาก็คือเอฟเฟกต์ของบล็อกที่ถูกทำลายตกลงสู่น้ำนะครับผม นี่ พวกเศษหินที่มันแตกออกมาก็จะตกลงไปแบบน้ำอย่างนี้ นี่เลย เรียกได้ว่าสวยสุดๆเลยนะครับผม นี่ ละอองหิน นี่ โอ้ย ค้าง นี่ครับผม เช่นเดียวกันกับพวกบล็อกที่อยู่ใต้น้ำด้วยนะครับผม เวลาเราทุบบล็อกใต้น้ำปุ๊บมันก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย นี่ เป็นฟองน้อยๆแบบนี้ สิ่งต่อมาที่เพิ่มเข้ามาก็คือ แอนิเมชันของการเดินบนน้ำนะครับผม นี่ การลอยตัวบนน้ำ ประมาณนี้เลย ไม่ใช่ว่ายน้ำนะ ลอยตัว ก็คือกดกระโดดเอาไว้นั่นแหละ นี่ ประมาณนี้เลยครับผม แอบเหมือนท่าตกจากที่สูงเนี่ยนะ อย่างต่อมาก็จะเพิ่มแอนิเมชันของสุนัขที่เปียกน้ำนะครับผม นี่ เป็นแอนิเมชันในตอนสะบัดขนนั่นเอง นี่ เดี๋ยวผมเคลียร์สภาพอากาศก่อน แล้วก็รอนะผม เดี๋ยวทำให้มันยืนขึ้นด้วย ยืนขึ้นลูกพ่อ นี่ครับ เอฟเฟกต์ตอนสะบัดขน แล้วก็จะกลับมาเป็นสีดั้งเดิมของมันนะครับผม นี่ ต่อมาก็จะเป็นแอนิเมชันของไข่นะครับผม นี่ ระหว่างเราถือไว้ก็จะมีแอนิเมชันเล็กน้อยแบบนี้ นี่ แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันของผึ้งเข้ามาใหม่นะครับผม มีการแบบกระพริบตาแบบนี้เลย นี่ น่ารักสุดๆเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกระต่าย ก็จะมีหูแบบนี้ นี่ ตัวเล็กสุดๆต่อมาก็จะเป็นสลามนะครับผม นี่ ไข่สลามก็จะมีความแบบเด้งๆเนืดๆแบบนี้เลย นี่ครับสลาม ประมาณนี้ เป็นเจลลี่ นี่ ต่อมาก็จะเป็นอัลเล่นะครับผม ก็จะมีแบบแอนิเมชันกระพือปีกเล็กน้อยนะครับผม ตอนที่อยู่ในไข่ นี่ ประมาณนี้เลย น้องอัลเล่ เอาไปไหนละ บินเร็วเหลือเกิน โอ้ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นไข่ของคลิกกิ้งนะครับผม ก็จะมีดวงตาเรืองแสงแบบนี้เลย นี่ครับเจ้าคลิกกิ้ง นี่ ต่อมาก็จะเป็นเบสนะครับผม นี่ มีขาแบบแยกออกจากกันด้วย ตอนเราตกจากที่สูง ประมาณนี้ นี่ครับน้องเบส ต่อมาก็จะเป็นบรีสนะครับผม เจ้าแห่งลม นี่ ก็จะคล้ายกับเบสเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ นี่ตอนไม่มีพายุมันก็จะเดินแบบนี้เลยนะครับผม เช่นเดียวกันกับไข่ snow golem นะครับผม นี่ตอนเราตกจากที่สูงแขนก็จะแบบชูขึ้นอย่างนี้ นี่ น่ารักสุดๆ ประมาณนี้เลย และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นไข่ Iron Golem นะครับผม ก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะกว่าของเพื่อนคนอื่นเลย นี่ตอนตกจากที่สูง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันพิเศษแบบนี้นะครับผม เป็นการคาบดอกไม้มาโชว์ นี่แล้วก็หมุนกลับไป ประมาณนี้ มีการแบบเพิ่มแอนิเมชันของ Iron Golem เข้ามาเยอะมากเลยนะครับผม ประมาณนี้ มีการแบบมองซ้ายมองขวา อะไรพวกนี้ ทำให้ Iron Golem ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะนะครับผม นี่ มาดูเอฟเฟกต์ตอนโจมตีนะครับผม ก็จะมีแบบตาเรืองแสงขึ้นมาด้วย เนี่ย ตาจะเป็นสีแดงแบบเรืองแสงนะครับ แสดงถึงความโกรธ นี่เลย นี่ และต่อมาก็มีการทำให้บล็อกเรืองแสง มีการเรืองแสงในระหว่างที่เราถือด้วยนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่างมากขนาดนั้นนะ นี่ ประมาณนี้ มีทั้งหมดนี่เลย มี beacon รวมไปถึง blaze rod ด้วยนะครับผม เช่นเดียวกันกับหลอดไฟ แล้วก็แตงกวาทะเลนะครับผม อันนี้ต้องอยู่ในน้ำถึงจะสว่าง เป็นแบบเป็นท็อตใต้ทะเลนะครับผม นี่ครับ glowstone นี่ อยู่ในน้ำมันจะสว่างขึ้นอย่างนี้นะครับผม แตงกวาทะเล beacon โอ้ สว่างกว่าที่คิดแฮะ Fog light สร้างขึ้นมาจากกบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ magma block นะครับผม อันนี้จะไม่ให้แสงสว่างเยอะเท่าไหร่ นี่ก็จะมีเอฟเฟกต์กับลาวา อะไรพวกนี้ แล้วก็ shroom light เป็นไฟในนรกนะครับผม และส่วนสุดท้ายก็จะมีการทำให้ลายของชุดเกราะสามารถเรืองแสงในที่มืดได้นะครับผม ทำให้เราสามารถมองเห็นตัวละครผู้เล่นของเราเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ไม่ต้องกลัวปัญหามองไม่เห็นตัวเองในระหว่างที่ใช้โหมด Third Person นะครับผม นี่ แล้วก็ใช้แร่กับลายชุดเกราะไป แล้วก็ชุดเกราะของเรา ก็จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้ผมใช้แร่สีส้มนะครับผม แร่ลัสโซ เป็นยางไม้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นี่ ประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม นี่ ประมาณนี้ โคตรเท่ ในส่วนวิธีการติดตั้ง Resource Pack แล้วก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายโดยการกดเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ลบ .zip ข้างหลังออกไปนะครับผม ให้เหลือแค่ .mcpack ก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับผม แล้วเราก็กดเข้าเกมไปเลย นี่ แล้วก็รอมาติดตั้งเลยนะครับผม โอเคครับ มันก็ขึ้นด้านบนก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม มันติดหน้า loading resource pack มันบังเอาไว้ แต่ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผม นี่ เราสามารถเข้าไปเช็คใน global resource ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูในหน้าสร้างโลกนะครับผม นี่ กด create new world ไป โอ้ แล้วก็เลื่อนมาที่หน้า Resource Pack นะครับผม นี่ หลังจากนั้นก็ให้หา Action and Stuff 1.3 นี่ครับ กด Activate ไป ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกับเวอร์ชัน1.2 นะครับผม เป็นความละเอียดของภาพนั่นเอง ยิ่งความละเอียดต่ำมันก็จะยิ่งมีแอนิเมชันเยอะกว่านะครับผม ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย